นวัตกรรมใหม่ของกระทรวงพลังงานตอนนี้ ห้าหกเดือนที่แล้วผมเริ่มทำมาเนี่ย
ค่ะ
ทดลองใช้แล้วตอนนี้นะครับ มีแผงโซล่ามีอินเวอร์เตอร์มีแบตเตอรี่
ค่ะ
มาตรฐานคือแอร์สามเครื่องตู้เย็นหนึ่งเครื่อง นะครับ ชุดเนี้ยนะครับเอาเป็นว่าใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่แค่หลักหมื่น
อุ้ย
อืม
ลงทุนทีเดียวหลักหมื่นใช้ได้ตลอดเลย
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟด้วยใช้ไฟแดดแสงแดดแล้วก็ติดตั้งง่ายๆแบบกฎหมายที่ผมมีให้ผมทำให้ทั้งกฎหมายทั้งของ
อุ๊ย
ผมจะไปกฎหมายเนี่ยปีนี้เสร็จสิ้นปีนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้แน่นอน
อุ๊ยตายแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ส่วนเครื่องอุปกรณ์เนี่ยนะครับตอนนี้
ค่ะ
เริ่มเดินหน้าแล้ว
ค่ะ
ทางปตท.กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอ่ะมาร่วมกันเพื่อจะ เตรียมการผลิตตัวนี้แล้วผมกำลังประชุมกันอยู่ตลอดเวลาแล้วเพื่อเตรียมการผลิต
ค่ะ
เข้าสู่ระบบกระบวนการผลิต